พชร์ อานนท์สงสัยทำไมไม่ปล่อยให้แตงโมไปดี ขุดคุ้ยจนเละ ชี้คดีให้เป็นหน้าที่ศาล ยังคงดูท่าว่าจะเป็นยิ่งกว่ามหากาพย์ที่ยาวนานและยืดเยื้อ ไม่รู้ว่าจะจบลงที่ตรงไหนสำหรับกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่แม้ว่าทางครอบครัวจะนำร่างของเธอไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวในส่วนของคดีความจะยังไม่จบรวมไปถึงเรื่องภาพและคลิปต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหลายคนมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดี แต่กลับสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงและเป็นการไม่ให้เกียรติแตงโม ล่าสุดผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทนไม่ได้ ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า สงสัยจัง ทำไมบางคนเขาไม่ยอมปล่อยให้น้องแตงโมไปดีๆ ขุดคุ้ยอะไรกันจนเละไปหมด สงสารน้องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลสิ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ